อ่ะ ไม่ยืดเยื้อ พูดกันตรงๆ มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาแนะนำให้รู้จักกัน ชื่อว่า Legano Hair Serum นี่หน้าตาแบบนี้ เป็นเซรั่มที่เอาไว้สำหรับบำรุงขน ปลูกหนวดเครา ปลูกคิ้ว ถ้าคิ้วไม่ขึ้นก็ทาคิ้ว เคราไม่ขึ้นทาเครา หนวดไม่ขึ้นก็ทาหนวด ถ้าขึ้นอยู่แล้วมันก็บำรุง นี่ เป็นลูกลื่นด้วย ใช้งานไม่ยาก ไม่ต้องกลัวหกเลอะเทอะ ทำยังไง ทา นี่แบบนี้เลย นี่ทาไป ทาไป มันไม่เปลืองเว้ย เพราะมันเป็นลูกกลิ้งไง คือแบบว่าเนี่ย ถ้าถ้าไม่ฝนอย่างเงี้ย ไม่ฝนอย่างเงี้ย มันก็ไม่เปลือง ทาไปอย่างนี้เลยนี่ ทาแค่หนึ่งถึงสองครั้งอ่ะ วันเดียว วันเดียวอ่ะ วันวันละหนึ่งถึงสองครั้ง เออ ทาเสร็จ ก็ปล่อยให้มันแห้ง เนี่ย ทาไปอย่างเงี้ยทุกวัน หนึ่งถึงสองอาทิตย์ เห็นผล ใช้ง่าย ไม่เปลือง เก้าสิบแปด บาท นี่ ขวดนี้เลย สิบมิลลิลิตร ลองไปหาดู ลองซื้อดู ลองใช้ดู แนะนำ ไป